สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้น ป สองทับห้า ทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยนะคะ เฉลยตรวจสอบความเข้าใจนะคะ อ่า อยู่ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สองข้อเนาะ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดี๋ยวคุณครูจะเฉลย เราก็ตรวจตามคุณครูไปเลยนะคะ มา เขาบอกว่าให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบใช่ไหมคะ อ่า คาบที่แล้วเราเรียนมาแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ริบบิ้นสีแดง ยาว สี่เมตร สิบห้า เซนติเมตร นะคะ
ก็มีนักเรียนหลายคนอยู่ที่ยังไม่
ริบบิ้น
ผู้ปกครองเรา
สีแดงยาวน้อยกว่าริบบิ้นสีเขียว หนึ่งเมตร เก้าสิบ เซนติเมตร ถามว่าริบบิ้นสีเขียว
ก่อนอื่นนะครับครูจะพูดถึง
ยาวเท่าไหร่ แสดงว่า
บทฝึกที่เราเพิ่งทำไปนะครับ
เราจะต้องเอามา
ทำไปซึ่งบทฝึกชุดนี้ก็มีนักเรียนหลายคนนะครับส่งเข้ามาแล้วนะครับบางคนก็ยังไม่ได้ส่งนะครับแต่พยายาม
บวกกันนั่นเองนะคะอ่ามาดูวิธีทำ นะคะ ริบบิ้นสีแดงยาว
มีบางคนส่งครบหลายคนส่งครบส่งทุกงานนะครับคนก็ไม่ได้ส่งคราวนี้เป็นงานล่าสุดที่เราทำนะครับเกี่ยวกับ
ริบบิ้นสีแดงยาวเท่าไหร่คะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์
อ่าเราต้องเขียนหน่วยที่เป็นเมตรไว้รอเนาะและเซนติเมตร
หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง มีชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง ชั้นต้นคืออะไร
ยาวสี่เมตร สิบห้าเซนติเมตร
ทบทวนยังจำได้
นะคะ
ยังจำได้
ทีนี้
ทบทวนนิดนึง
เราก็บอกว่าบรรทัดที่สอง
ชั้นต้นก็คือ หลักฐานที่
ริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีเขียวนะคะ
เป็นช่วงเดียวกับเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นๆหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วง
ริบบิ้น สีแดง
ใครเลี้ยงแมวครับเอาแมวไปโยนทิ้งหน่อยนะครับ
ยาว
เก็บแมวไว้ก่อน
อ่ะยาวน้อยกว่า
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องครูพูดก่อนหลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับ
ริบบิ้นสีเขียว
หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเออ จำคำคำจำกัดความนี้ไว้นะครับนักเรียน
หนึ่งเมตร
ไม่มีหนังสือก็แคปหน้าจอไว้หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์
เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ เขาถามหาอะไรคะ
เช่น
ถามหาริบบิ้นสีเขียว
ชาติของเราเป็นหลักฐานชั้นต้นก็คือเป็นหลักฐานที่ครองชาติขึ้นมานะครับ
อ่าริบบิ้นสีเขียว
ส่วนหลักฐานประเภทที่สองก็คือหลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานชั้นรองก็คือ
ยาว เราก็จะเอามา
หลักฐานที่
บวกกัน
รวบรวมหรือสร้างขึ้นเกิดขึ้นภายหลังนะครับโดยการอ้างอิงจากหลักฐานชั้นต้นนะครับ
นะคะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ นะคะ ต่อไป สี่บวกหนึ่งเป็นห้า
หลักฐานที่ชั้นรองเช่นบันทึก
คำตอบที่ได้คือริบบิ้นสีเขียว
เรื่องราวเกี่ยวกับชาติของพระองค์นะครับหรือว่า
ริบบิ้นสีเขียว
แผนที่
ยาว
ประวัติศาสตร์หรือ
ห้าเมตร หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร
ที่มานะครับ คือเป็นเรื่องราวที่
เราก็จะมาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร
ทำขึ้นเป็น ภายหลังจากเหตุการณ์ แต่
เป็นเท่าไหร่คะ
การรวบรวมข้อมูลมาเราเรียกว่าหลักฐานชั้นรองนะครับทีนี้
อ่าเป็นหนึ่งเมตรกับห้าเซนติเมตรนะคะ
ครูก็เลยให้เราทำแบบ
เอาหนึ่งเมตรเนี่ยไปรวมกับห้าเมตรนะคะ
อยู่ใน
เราก็จะได้ว่าหรือตอบ หก เมตร ห้า เซนติเมตร นั่นเองนะคะ
ข้อที่เราทำไปนะครับ
ตอบ
นี้ มีหลายคนครับครู
ริบบิ้น สีเขียวยาว
อะไรครับอะไรครับไฟฟ้า
หกเมตร
อันนี้เขาให้ทำแล้วครับให้ทำแล้วครูเฉลยเฉยๆนะครับ
ห้า
อันนี้เขาให้ทำแล้วครับ
เซนติเมตรนั่นเองนะคะ
มีบางคนที่ยังไม่ทำนะ
เฉลยเสร็จแล้วเราตรวจเลยว่าเราทำเหมือนคุณครูไหมได้คำตอบเท่ากันไหมนะคะ
มีคนที่ยังไม่ทำคือ หนึ่งสองนะครับสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีอยู่เก้าคนนะครับ
ต่อไปข้อที่สอง
ที่ ให้ดูก่อนใครยังไม่ทำ
ข้อที่สอง
ห้าคน
แก้วตามีเชือกฟางอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ทำผู้เชียร์กีฬาไป แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ยังเหลือเชือกฟางอยู่ สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร ถามว่าเดิมเชือกฟางม้วนนี้ยาวเท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวครูจะส่ง
อ่า แสดงว่าเราต้องมาทำอะไรกันคะ
คือ
เราก็จะต้องเอามาบวกกันนะคะอ่า
อันนี้ครู
มาดูวิธีทำ
ต่อไปสูตรที่ครูให้เราทำนะครับสูตรที่ครูให้เราทำก็เป็นสูตรนี้ครับ
เราก็จะเขียนหน่วยเมตร
อ้าว
และหน่วยเซนติเมตรไว้รอ
เอา ตอบหนึ่งหรือสองเนาะ
ใช่ไหมคะ
ระฆังชั้นต้นตอบหนึ่งครับระฆังชั้นรองตอบสองนะครับข้อหนึ่งหนึ่งหรือสองครับพิมพ์มาในแชทเลยครับ
อ่ามา เขาบอกว่าใช
ยกมือได้เลย้ครับ
ทำผู้กีฬาไป
ข้อหนึ่งหนึ่งหรือสองครับพิมพ์มาในแชทเลยครับ
แปดสิบ
ตู้พระไตรปิฎก
เมตร แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
หนึ่งดอกระดาตอบ ปิดมุกเลยอ้าวชั้นที่สองครั้บตำนาน
อ่าใช ทำผู้เชียร์กีฬา
ท้องถิ่นครับภาคเหนือหนึ่งหรือสองครับข้อสองครับหนึ่งหรือสองหนึ่งชั้นต้นสองชั้นรอง
ไป แปดสิบสี่เมตร
ดอกระดานะครับ
เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
ดอกระดาตอบสองชิโนตอบข้อไหนชิโนตอบข้อหนึ่งหรือข้อสอง
แล้วก็ ยังเหลือนะคะยังเหลืออยู่
ตอบสองนะครับชิโนตอบว่าตอบสองนะครับต่อไปครับเตารีดถ่านนะครับ เป็นหนึ่งหรือสองครับเตารีดถ่าน
ยังเหลือ เชือกฟางอยู่
เตารีด สมัยก่อนที่เขาเวลาจะรีดผ้าเขาจะเอาถ่านไฟนะครับแล้วก็ใส่ในเตารีด
สิบห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็รีด
ถามว่าเด
นี่เวลารีดนะครับไปดูฝาดูครับ
ิม
ดอกระดาตอบ
เชือกฟาง
ตอบแรกนะครับดอกระดาตอบข้อหนึ่งนะครับต่อไปครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับ
ม้วน นี้ ยาวเท่าไหร่ เราก็จะเอามา
เครื่องแผ่นเสียงครับข้อที่สี่ครับ
บวกกันนะคะ
เครื่องแผ่นเสียงตอบอะไรครับ
อ่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะคะ
ตอบหนึ่งนะครับ
สี่บวกห้าเป็นเกา
ต้นต่อไป้ครับรูปผังบ้านเมืองในอดีตครับ
แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ตอนนี้คำตอบที่เราได้คือเดิม
ผังบ้านเมืองในอดีตครับ ตอบไหนครับหนึ่งหรือสองครับ
ฟางม้วนนี้ยาว เก้าสิบเก้าเมตร
ชิโนคุงตอบข้อไหน
หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ
ชิโนตอบสองตอบหนึ่ง สรุปแล้วหนึ่งหรือสองการตอบหนึ่ง
หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมคะนี่
คุณตอบสอง อันนี้ตอบข้อหนึ่งอันนี้แยกแล้วครับแยกแล้ว
เราก็เปลี่ยนนะคะ เราก็เปลี่ยนหน่วยเลย
ไม่เป็นไรให้เราตอบตามที่ตอบเข้าใจแล้วกัน
หรือนะคะ หนึ่งร้อย เซนติเมตรเท่ากับหนึ่ง เมตร เมื่อเอามารวมกับ
ข้อหนึ่งเรื่องสองตัวข้อหนึ่งเนาะ
เก้าสิบเก้าคำตอบที่ได้ก็คือ
ต่อไปครับหนังสือประวัติเมืองลับแลหนังสือประวัติเมืองลับแลข้อที่หกครับ
หนึ่งร้อยเมตรนั่นเองนะคะ ตอบ
ตอบหนึ่งหรือสองครับ
เดิม
กลางเหรอ
เชือกฟาง ม้วนนี้ ยาว
จะตอบอะไรครับ
หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ขีดเส้นใต้
เจ็ดหนังสือพิมพ์
ข้อที่สอง อ่ะ ตรวจเลยนะคะ ข้อละหนึ่งคะแนน นะคะ ข้อละหนึ่งคะแนน อ่ะ ถ้าใครทำได้สองข้อก็ได้สองคะแนนนะคะ ใครได้หนึ่งข้อก็หนึ่งคะแนน อันนี้ให้เขียนไว้เลยนะคะ พอเปิดเทอม เดี๋ยวคุณครูจะมารวมคะแนนเองนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบ
มีหนึ่งเยอะกว่า
ท้ายหน่วยที่สามนะคะ เก็บคะแนนสิบ เก็บคะแนนนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเฉลย แบบทดสอบของเรา สอง ข้อที่ให้ทำในสมุดเนาะ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
หนังสือก่อนหลังสือสำคัญครับ ตอบข้อไหนดูเลยนะครับ